รู้หรือไม่ว่าเลขบัตรประชาชน 3 ตัวท้ายของคุณนั้นบอกอะไรเกี่ยวกับชีวิตคุณได้บ้าง วันนี้เราจะพาคุณไปถอดรหัสลับอันนั้นได้ด้วยตัวคุณเองง่ายๆเพียงแค่ชมคลิปนี้ครับ วิธีการง่ายๆก็คือเริ่มต้นง่ายๆด้วยหยิบบัตรประชาชนคุณขึ้นมานะครับแล้วสังเกตที่เลข3ตัวท้ายของบัตรประชาชนเอาแค่3หลักนะครับเรามาเริ่มดูกันว่ามีเลขอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะบอกความหมายนะครับหรือว่าถอดรหัสเลขแต่ละตัวนั้นให้คุณแล้วคุณลองไปดูซิว่าถ้าคุณมีเลขแต่ละตัวเนี่ยอาจจะเหมือนกันบ้างไม่เหมือนกันบ้างตั้งแต่1ถึง9เป็นยังไงเลข0ไม่มีความหมายนะครับไม่มีเลข0ไม่มีความหมายก็คือถือว่าข้ามไปใครมีเลขนี้เยอะๆในบัตรประชาชนก็ถือว่าฟาวไปนะครับเราจะเริ่มกันที่1ถึง9เท่านั้นดูกันซิว่า1ถึง9คุณมีเลขอะไรแล้วความหมายเป็นยังไงใช่ตัวคุณหรือเปล่ายังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้าบัตรประชาชนคุณมีเลข1มันจะแสดงออกถึงว่าคุณมีความมุ่งมั่นทะเยอทะยานใจร้อนไฟแรงอยากจะประสบความสำเร็จมีความคิดเป็นผู้นำ ถ้ามีเลข2คุณจะมีความจิตใจอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สงสารการดูแลประคบประหงมการเอาใจใส่ นั่นคือความหมายของเลข2รวมไปถึงเรื่องราวของคนในครอบครัว ถ้ามีเลข3คุณจะมีความกล้าบ้าบิ่นขยัน alert ตื่นตัว อยากจะ ทำแล้วก็จะเป็นคนที่อารมณ์แบบไม่ฟังใคร ถ้าคุณมีความเป็นเลข4คุณจะมีความกล้ากลัวกลัว แต่ในขณะเดียวกันคุณก็จะมีความสามารถในการสื่อสารในการพูดโน้มน้าวจิตใจชักแม่น้ำทั้ง5พูดจาให้คนรอบๆเขาเรียกว่ามีวาทศิลป์ดี การค้าขายดีมีไหวพริบปฏิภาณมีเชาวน์ปัญญาที่ดี ถ้าคุณมีหมายเลข5มันจะหมายความว่าคุณจะมีในเรื่องของสติปัญญาในเรื่องของสติความยั้งคิดเรื่องของความรู้ความสามารถองค์ความรู้ภูมิความรู้ฐานความรู้ดั้งเดิมที่มีมาในการสะสมตั้งแต่แล้วก็คุณจะเป็นคนที่ไม่เชื่อใครง่ายๆนอกจาก ความรู้ของคุณเอง ถ้าคุณเป็นคนที่มี6เยอะๆคุณจะมีความเป็นศิลปินอยู่ในตัวคุณจะมีเรื่องของสุนทรียะเรื่องของศิลปะเรื่องของมุมมองการใช้ชีวิตเรื่องของรสนิยมที่จะต้องอยู่ในทุกๆอิริยาบถหรือทุกๆมุมของชีวิต ถ้าคุณมีความเป็นเลข 7 คุณจะเป็นคนไม่กลัวใคร คุณจะเป็นคนที่อดทนสู้ชีวิต จะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาง่ายๆ จะเป็นคนที่ไม่ว่าจะเจออะไร คุณก็จะสู้จะฝ่าฟันจะอดทนจนกว่าจะถึงเส้นชัย แต่ในขณะเดียวกันคุณก็จะมีเรื่องของการเก็บกด เก็บอารมณ์ ในเรื่องของความเศร้า ในเรื่องของความทุกข์ เรื่องของปัญหาถาโถมที่คุณจะเก็บงำเอาไว้คนเดียว ถ้าคุณมีเลข 8 อยู่ในบัตรประชาชน คุณจะมีเรื่องของการเขาเรียกว่าเป็นคนที่รู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหาง หรือเรียกอย่างว่าเป็นคนกระล่อน สามารถหาทางหนีทีไล่ แล้วก็หาทางออกได้ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมจมกับอะไรง่ายๆ ถ้าคุณมีเลข 9 มันจะหมายถึงคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่า สุดท้ายคุณก็จะผ่านปัญหาไปได้อย่างเขาเรียกว่า คือเหมือนสุดท้ายคุณก็จะมองปัญหามันเป็นแค่ปัญหา แต่คุณจะสามารถอยู่เหนือปัญหาได้มองปัญหาได้อย่างทุกอย่างได้อย่างเข้าใจ และสามารถแก้ไขได้อย่างมีสติ เลข 9 เป็นเลขมงคล มันจะบอกด้วยว่าการที่คุณจะผ่านพ้นปัญหาไปหรืออะไรไป บางทีก็ ผ่านไปด้วยอย่างปาฏิหาริย์หรืออย่างโชคช่วยนั่นเอง พอมาถึงจุดนี้ผมมั่นใจว่าคนดูจะต้องสงสัยว่าถ้าคุณมีเลขซ้ำ เป็นเลขคู่บ้าง เช่นมี 1 2 ตัว หรือมี 1 3 ตัว ความหมายมันจะเป็นยังไง ความหมายมันก็คือเลขนั้นน่ะ ทวีคูณเข้าไป เช่น ถ้ามี 2 ตัวก็คือคูณ 2 ถ้ามี 3 ตัวก็คือคูณ 3 เป็นยังไงกันบ้างครับ กับวิธีการดูเลขบัตรประชาชนแบบง่ายๆแบบนี้ ชอบก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยว่าชอบ แล้วช่วยบอกด้วยว่าอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติม ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอฝากช่องไว้ด้วยยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วย